สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนสงสัยนะครับ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยจริง ๆ แล้วมันฉลาดแค่ไหนกันแน่ แล้วมันใกล้เคียงกับสมองของมนุษย์เราจริง ๆ หรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเราเห็น AI ทำอะไรได้เยอะแยะไปหมด จนบางทีก็อดคิดไม่ได้เนอะว่ามันจะเหมือนคนไปถึงไหนแล้ว
ใช่ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นกังวลว่า เอ๊ะ AI จะมาแทนที่คนไหมหรืออะไรแบบนั้น ผมว่าเราควรต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนไหมครับว่ากลไกมันต่างกันยังไง สมองคนกับ AI เนี่ย
เห็นด้วยเลยค่ะ ต้องปูพื้นฐานกันก่อนว่า ความเหมือนความต่างมันอยู่ตรงไหนกันแน่
งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ เริ่มจากความสุดยอดของสมองเรานี่แหละ แล้วค่อยเทียบกับ AI ไปจนถึงว่า เอ๊ะ แล้วจริง ๆ AI มันยังทำอะไรไม่ได้บ้าง แล้วอนาคตจะเป็นไงต่อ
ได้เลยค่ะ ถ้าเริ่มที่สมองมนุษย์ก่อนนะคะข้อมูลเขาบอกว่าสมองเราเนี่ยมีเซลล์ประสาทหรือ neuron เยอะมากๆมากๆ ประมาณ 86,000 ล้านเซลล์เลยนะคะ
โห 86,000 ล้าน เยอะมากจริง
ค่ะ แล้วแต่ละเซลล์เนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ มันเชื่อมต่อกันอีกผ่านสิ่งที่เรียกว่า synapse จุดเชื่อมต่อพวกนี้นี่นับเป็นล้านๆจุดเลยค่ะ แบบว่าเป็นเครือข่ายที่ซับซ้อนสุด
ฟังดูซับซ้อนมหาศาลเลยครับ แต่ที่ผมว่าทึ่งกว่านั้นอีกคือ มันใช้พลังงานน้อยมากใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยใช้พลังงานแค่ประมาณ 20 วัตต์เอง
20 วัตต์ น้อยกว่าหลอดไฟดวงเล็ก ๆ อีกนะนั่น
จริงค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือความยืดหยุ่นของมันที่เรียกว่า neuroplasticity เนี่ยค่ะทำให้สมองเราปรับเปลี่ยนเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นทักษะหรือความรู้ใหม่
อ๋อ ที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์ แล้วก็มีเรื่องอารมณ์ ความจำ ความรู้สึกมาเกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ การเรียนรู้ของคนมันผูกกับอะไรพวกนี้หมดเลย รวมถึงเรื่องการตัดสินใจเชิงจริยธรรมด้วย
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ลองหันมาดูฝั่ง AI บ้าง หรือ Artificial Intelligence
ค่ะ AI ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ให้มันเลียนแบบความสามารถบางอย่างของมนุษย์ โดยหลักการคือมันประมวลผลข้อมูลเยอะๆ มากๆ แล้วก็เรียนรู้จากข้อมูลที่เอาไปฝึกมันหรือ training data ค่ะ
อย่างที่เราคุ้นๆกันพวก Chat GPT ที่เก่งภาษามากๆ หรือ Midjourney ที่สร้างรูปสวยๆ ได้
อือฮึ
แต่เท่าที่ผมเข้าใจคือพวกนี้มันยังเป็น AI แบบเฉพาะทางหรือ Narrow AI ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือมันจะเก่งเป็นเรื่อง ๆ ไปเลย ไม่ใช่แบบ AI ทั่วไปหรือ AGI ที่เขาพูดถึงกัน ที่แบบว่ามีความเข้าใจคิดวิเคราะห์ได้รอบด้านเหมือนมนุษย์ อันนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้น
งั้นถ้าให้เทียบกันจะๆเลย ความเหมือนน่าจะเป็นตรงโครงข่ายการประมวลผลหรือเปล่าครับ ที่รับส่งข้อมูลกัน
ใช่ค่ะ พวก neural network ใน AI เนี่ย ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากโครงข่ายประสาทในสมองเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ทั้งคู่เรียนรู้จากข้อมูลเหมือนกัน
แต่พอมาดูจุดต่างเนี่ย ผมว่า ชัดเจนหลายอย่างเลยนะ อย่างแรกสุดเลยคือ หน่วยประมวลผลพื้นฐาน สมองเราเป็นเซลล์มีชีวิตใช่ไหมครับ แต่ AI มันเป็นทรานซิสเตอร์ เป็นซิลิคอน
คือคนละสสารกันเลย แล้วเรื่องการเรียนรู้ก็ต่างกันมากค่ะ คนเรามีอารมณ์ มีความรู้สึก มีประสบการณ์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยว แต่ AI เนี่ยมันไม่มีจิตใจ ไม่มีอารมณ์แบบนั้น มันทำงานตามอัลกอริทึม ตามข้อมูลที่ได้รับมาล้วน
ครับ แล้วก็เรื่องความยืดหยุ่นที่เมื่อกี้พูดถึง สมองคนเราปรับตัวเก่งมาก
ๆ ค่ะ จาก neuroplasticity
ใช่ครับ แต่ AI ส่วนใหญ่คือฝึกมาให้เก่งด้านไหน ก็จะเก่งด้านนั้น การใช้มันทำหลาย ๆ อย่างที่ไม่เกี่ยวกันเลย อันนี้ยังยากอยู่
ยากค่ะ และประเด็นเรื่องพลังงานนี่คือต่างกันสุดขั้วเลย สมองเรา 20 วัตต์
ครับ
แต่ศูนย์ข้อมูลใหญ่ ๆ ที่รัน AI พวกนี้อาจจะใช้ไฟระดับแบบเมกะวัตต์เลยนะคะ
โหต่างกันเยอะมากจริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลย แล้วจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่ AI มันยังทำไม่ได้
จากข้อมูลที่รวบรวมมานะคะ หลักๆ เลยก็คือเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริง แบบที่มนุษย์มี เรื่องของจิตสำนึกทางจริยธรรม ความเข้าใจในความหมายลึกๆ หรือบริบทสังคมที่มันซับซ้อนมาก
การตระหนักรู้ในตัวเองหรือ self awareness นี้ด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ การที่เรารู้ว่าเราคือใคร เรามีตัวตน อันเนี้ย AI ยังไม่มี แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมากคือความตั้งใจหรือ intentionality
Intentionality หมายถึงยังไงครับ
หมายถึงว่า AI เนี่ยมันทำงานตามคำสั่งหรือตามเป้าหมายที่เราตั้งให้มันใช่ไหมคะ เหมือนเป็นเครื่องมือที่เก่งมากๆ แต่คนเราเนี่ยเราทำอะไรบางอย่างเพราะเราอยากทำเรามีเจตจำนงมีความตั้งใจของเราเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือน AI ทำเพราะถูกสั่ง แต่คนทำเพราะเลือกที่จะทำ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งจุดนี้มันก็นำไปสู่มุมมองเรื่องอนาคตเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็มีทั้งคนที่กังวลมาก ๆ อย่างอีลอน มัสก์หรือนักวิจัยบางกลุ่มที่อยากให้ชะลอการพัฒนา AI ที่มันเก่งมาก ๆ ไปก่อน
ค่ะ ขณะที่อีกมุมก็มองว่า เอ้ย AI มันก็เป็นแค่เครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันยังไงมากกว่า
มีการคาดการณ์เรื่อง AGI ด้วยใช่ไหมครับ ว่าอาจจะมาถึงช่วงปี 2030 ถึง 2040
มีค่ะ แล้วก็เลยไปถึงขั้น singularity ที่ว่า AI จะเก่งกว่ามนุษย์ในทุกด้านไปเลย
แต่ก็น่าคิดนะครับว่า ขนาดสมองคนเราเองเนี่ย เรายังไม่เข้าใจมันทั้งหมด 100%เลย
จริงค่ะ แล้วบางอย่างที่เป็นความเป็นมนุษย์มาก ๆ เช่น ความรัก ความฝัน การให้อภัยอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่วัดผลด้วยตรรกะแบบคอมพิวเตอร์ไม่ได้ก็ได้นะคะ
อืม จริงด้วยครับ งั้นถ้าให้สรุปจากการสำรวจข้อมูลของเราในวันนี้ ก็พอจะเห็นภาพว่า AI เนี่ยถึงแม้จะคำนวณประมวลผล หรือหา pattern ในข้อมูลได้เร็วกว่าเรามาก
ใช่ค่ะ เก่งเรื่องพวกนั้นมาก
ๆ แต่สมองมนุษย์เราก็ยังมีความพิเศษในมิติอื่น ๆ ที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ทั้งเรื่องอารมณ์ จริยธรรม ความเข้าใจ ความตั้งใจ
ดังนั้นข้อคิดสำคัญสำหรับพวกเราในยุคนี้ที่ AI กำลังก้าวหน้าไปเร็วมากๆ เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่การมานั่งเทียบว่าใครเก่งกว่าใครนะคะ แต่เป็นการตั้งคำถามว่า เออ เราจะใช้ประโยชน์จาก AI ยังไง และในขณะเดียวกันเราจะรักษาคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราไว้ได้ยังไง ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงนี้มากกว่าค่ะ